จะเป็นเป็เอาไว้จ้ะจากจากกันไปไปเป็นิงกันไงอ้าไปไงไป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 เจอกันครับเจอกันครับแต่เด็กก็มีก๊อไว้ก๊ไปอยู่ประมาณเหมือนกันช่วงนี้ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับก็เดี๋ยวเพราะว่าก็ต้องมีเหมือนเดี๋ยวจะไปแจมกันที่แฟนมิทติ้งตามด้วยไงี้ยก็เลยแบบเป็นช่วงที่ได้เจอกันหมดแล้วก็เพื่อนๆวันเกิดก๊อฟมาก็ไปแทง่ยงนักันที่ที่ร้านพี่กล์ฟมาอ๋ออันนี้เพื่อนชวนหรือไปปีหรือต้องจ่ายต่อหรือว่า ผมมาสอนดนตรี๋ย์กับับอยู่แล้วแล้วก็มันพอจเกิดกับพอดีสงสารกับมากเลยวันเกิดจากสอนตุ๊ดเตั้งแต่บ่ายถึงถึงคืนคือกับตั้งใจกับมากๆเลยแล้วก็แต่ว่าพอเราสอนดนตรีเสร็จก็โอเคไปร้านหมูสามีก๊อฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนเพื่อนเพื่อนสมพลาร์กันมาเยอะแยะเลยเราะเพื่อนสนุกตอนนี้เป็นยังไงมันมันคุ้มเกลียวมันคุ้มเกลือนมากเลยคือเพื่อความที่เราเรารู้จักกันแต่เด็กมาผมรู้จักกันตั้งแต่มอหนึ่งใช่ใช่ผมรุ่นเดียวกันตั้งแต่มอนแกก๊งเดียวันคือเเราตะบอลด้วยยกกกัันนโตมมาด้วผออ ไปเรียนเตรียมมปลายก็ยังเจอกันตลอดเลยแล้วยิ่งพอเออมันเข้าอยู่ในวงการเดียวกันเรามีเรื่องคุยคล้ายๆกันเรามีประสบการณ์คล้ายๆกันมันก็ทำให้เราเหมือนแบบเออกลับมาคุยกัยนเยอะขึ้นสนิทขึ้นไว่รูเจอกันกับกับที่เมาเรื่องไปหนึ่งก็ไม่ลำบากันตัวแต่เนี่ยก็อย่างล่าสุดที่ไปเอ่อกับวันเกิดกันก่อนก็คือฟิลดีมากเลยเหมือนเราได้นั่งคุยเรื่องเด็กเรื่องรู้สึกว่าเออก็อยู่ไม่น้อยกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยใช่ๆฟิลฟิลดีแต่อยนใจ่ลูกพีนงง่นะลูกจะมีจะมีขนอะไรหนผมไว่รดี ใช่ครับแตม่้ลงทำอะไรต้อใจกว่นี้ตอนนี้ยันแต่ก็มีมีมีคุยกับกั๊เหมือนกันแบบเออเดี๋ยวนี้แบบผมรู้สึกเดี๋ยวนี้กั๊แบบเออเท่เดี๋ยวนี้เขาแบบแร็ปเก่งขึ้นแล้วขึ้นกันแบบเออทำเพลงกันไหมวะอะไรกันมีคุยคุยกันอยู่ใช่ครับแต่ถ้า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 เกิดเป็นไปได้ก็อยากให้เกิดครับยินดีครับงานเร็วๆนี้ไหครับแฟนๆนอแล้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวไม่ได้นอนเลยครับปีหน้าปีหน้าถ้าเป็นไปได้เป็นไปได้ครับจะพยายามครับ ช่วงนี้ด้วยงานเยอะใช่มช่วงนี้งานเยอะงานเยอะมากเลยคือผมกำลังจะมีแฟนมิทติ้งของตัวเองด้วยครับวันที่23 24นี้ครับที่ศูนย์ศิริกิจก็ซ้อมงานรับด้วยซ้อมงานตัวเองด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ทําเพลงอยู่ด้วยเดือนนี้น่าจะมีเพลงที่จะปล่อยเดือนนี้ด้วยก็แน่นแน่นมากๆครับอย่างอย่างี่เราไปดีครเขาดาวก็มีคิวไปที่ญี่ปุ่อันนั้นก็ต้องซ้อมใช่คือเนี่ยซ้อมคอนเสิร์ตรับซ้อมคอนเสิร์ตตัวเองแล้วก็ซ้อมคอนเสิร์ตเขาดาวที่ญี่ปุ่นแล้วเล่นสองรอบแล้วโชว์ไป็นช่่ววงงงเเลลาาแหกรรรอทพคับผม เช่วงที่ใหม่ที่แปลว่าอาจจะไม่ได้พักผ่อนเลยช่วงที่งานหนักมากคือผมเนี่ยผมเล่นคอนเสิร์ตเล่นแฟนมิวตัวยี่สิบสามยี่สิบสี่ที่พลาดผมยี่สิบเจ็ดก็คือซอนโดตีต่อเลยยี่สิบแปดปีเลยอะไรเงี้ยใช่แล้วยี่สิบเจ็ดวันเกิดตัวเองก็ทายๆกลับครับก็ซอนโดตีทั้งวันเลยใช่ปีน้องโอ้พยายามพยายามอยู่ครับแต่ว่าเหมือนเหมือนช่วงนี้มันเเาารรียกว่อะไตอนแรกเราก็มีเวลาพักนะแต่เหมือนงานมัน มันแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแล้วทุกๆงานมันก็เป็นงานที่เราอยากทำอะไรี่ยมันก็เลยโอเคไม่ไม่พักก็ได้แต่ว่าเป็นเป็นคนที่สนุกอัาครับสนุกครับสนุกครับสนุกมากมากเลยครับแล้วก็จริงๆคิดว่าช่วงมกราเนี่ยก็เว้นเวลาพักไว้เยอะเหมือนกันแต่ก็ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะได้พักหรือเปล่าแต่ว่าก็ทํางานหนักมาตลอดเราสกกข้าพเราได้นะเนี่ยเดี๋ยวเดือนสองเดี๋ยวเป็นตัวอีกทีนึงเดี๋ยวมารุ้นกันครับเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันไปกระแสไปกับ เบลก็มาเหมือนกันผมขอบคุณครับขอบคุณครับหนังหนังสนุกใช่ไหมใช่ยังก็ใส่ไวเบลมาเยอะมากบลายสมจีดีครับดีดีครับไม่ยากเราไปเหมือนเนเคมีเราก็ได้กับเบลเหมือนกันเลยอย่างเงีผมว่าด้วยความที่ผมแบบผมเป็นคนอยู่กับอยู่กับผู้หญิงเรียกวาอะไรอ่ะเหมือนมีความเป็นอยู่กับคนที่โตกว่าได้เลยมันก็เลยดูสนิทกันเร็วไม่ได้ไม่ได้รู้สื่อมีกำแพงทางอายุอะไรก็คุยกันได้สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องแเราได้สนิทกันเพราะว่าไม่มีปีกบาง กน้อะไรอย่างนี้มันคยก็จิ้นกันอ๋อเหรอผมต้องไงดีเลยจังว่ายังไจังแมแมอนจังไบอยังไรคะตอนที่แบอ๋อตอนไหนเนี่ยเลยมีรูปเราเป็นราคาที่มีเสถียรราคาราคารเออตัวเรารู้ตัวไหมัจไม่ได้เหมือนกันนะเโทษครับ ม่ใช่ปกติแต่ผมแบบเวลานี้ผมจะเราไม่ได้จับเราจะแบบอย่างนี้ใช่ใแบบประคองไว้ครับผมคิดาทำทานใหกับชาวจีนเขาจีนจะทำทานไม่ทำทานแต่ว่าให้เป็นแฟนได้ชื่นดีครับยินดีครับยินดีครับก็เดี๋ยวถ้าไม่รู้มีภาพสองหรือเปล่ากันติดตามเอ่แต่แต่ไปดูตัวอย่างเคมีก่อนเราไม่ปกติว่าทีมีครับที่ถูกไหมซีรีส์ว่าจะพมาวหญจริงๆเราก็ได้เหมือนกัน ครับก็จริงๆได้หมดเลยครับจริงๆก็เดี๋ยวได้เรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวปีหน้าทก่อนหน้านี้มีความกังวลเลยว่าเราจะแบบการที่วมกันของไทผมไม่เลยครับคือผมด้วยความที่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ๊ยขอโทษครับด้วยความที่เหมือนผมไม่ได้เริ่มมาจากเล่นไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วผมก็เล่นมาหลายเรื่องมากๆแล้วแล้วเหมือนเอ่อพอเราคู่กันก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ผมได้รับสารรับมันก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมได้รับมันก็เหมือนเป็นอีกคาแรคเตอร์อีกสีหนึ่งในชีวิตการแสดงผมหลัง ของผมมาเรื Warner ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันเป็นแบบเป็นปัญหาหรือเป็นกำแพงอะไรในในการทำงานใช่ไหมแต่คนยากเราแท้ทุกทุกอย่างที่ออกมาแท้แต่ต้งเล่ตลอดเวลาบรวมดีใจครับก <Pope ye. S 1> ็ยังยังย so ังเรียกร้องจากตัวเองมากกว่านี้อยู่ครับก็พยายามจะพัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆครับยังอยากที่จะสนุกกับการแสดงอยากจะพัฒนาผลงานให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ น่ื่ไม่ใชุ่กด้นานแล้น่นร้ามัตั้งแฝงตั้งดนตการแสดงเหนื่อยเหนือ่อยเหนือหน่อยมากเลยครับแต่แพยายามมากๆครับเพราะว่ามีเรามีเป้าหมายเรามีฝันที่เราอยากทำให้สำเร็จก,ก็ก็ไปต่อครับสู้ต่อ,ตอ <c oughs> ปีหน้าาะ <c oughs> ได้เห็นไหมกาว่าเขาจจได้เห็นโปรเจกต์ให <c oughs> ม,ม่ๆที่ว้าวขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับแน่นอนครับตอนนี้คือตื่นเต้นกับแพลนเต็มมากอาแค่เอคเนดืนันวี่นก็แบบมันมีอะไรที่สนุกเยอะมากเลยล้วก็เชื่อว่า ในในช่วงเวลาที่ผ่านไปแต่เดือนแต่เดือนของปีนั้นมันก็คงจะมีอะไรเข้ามาอีกเรื่อยๆก็อยากติดตามเพราะจริงๆโปรเจกต์เริ่มวางก,กันไปถึงปี2025แล้วครับทีเน้องเขาจะปดูของไม้ี่หยิบหย่บมากมาจจกับใี่แค่ประเทศไทยล่ะมันจะเป็นตลาดใช่ใช,ใช่ครับก็มีโปรเจกต์หลากหลายมากเลยครับตอนนี้คือเออชื่ออะไรสนุกกับสนุกกับการกระหน่ำการทำงานสนุกกับการได้รับโอกาสใหม่ๆสนุกการทำงาน,นก,กาับผู้คนใหม่ๆมากๆครับมีงานต่อไปทอะไหมผมเนาะอืม มไม่รู้สิผมผมแค่อยากผมอยากจะทํางานกับา่ายเชเยอะขึ้นใหญ่ที่จะทําให้ให้เหมือนเป็นเป็นศิลปินไทยคนหนึ่งที่มาจากมาจากวงการไทยจริงที่ที่ได้รับการยอมรับในในใน,ในเวทีโลกเลยไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงหรือด้านการแสดงก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมกาําลงตั้งใจทามันอยู่แต่ก็ใช้เขียนมาตลอดพยายามอยู่ครับพยายามอยู่ครับ ก็มีเ <polarization> รื <will make Life> ่องมีเร <ille SF> ื่องก็ไม่เล็กแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ภูมิใจวันนี้เพิ่งเข้าออฟฟิศมาก็ผมมีแบรนด์แฟชั่นแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยเดือนสองครับผมกำลังจะมีเป็นฟิสิกอลสโตร์ที่แรกที่เอ็มเซเฟียก็แบบอยู่กับแบรนด์นี้มา2ปีกว่ากว่าแล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสิ่งที่อยากมีมากคือมีร้านแฟชั่นของตัวเองอ่างเงี้ย็ต่วันนี้มีแล้วแล้วก็เราก็ยังมีอีกเป็น4 5 6 7อย่างที่กําลังอยากจะทํากับตัวแบรนด์นี้ต่อๆไปก็นีเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นมายโซนแรกที่ ตอนนี้เหรอครับขาเวลาพักใช่หาเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเออแต่ว่านั่นแหละครับกำลังกำลังกำลังพยายามพยายามจัดสรรให้มันไม่อยู่กำลังอยากจะเขาเรียกอะไรผมรู้สึกว่าพอเราทำหลายๆอยา่างเราก็อยากที่จะมีมีทีมดีๆมาช่วยวันนี้ก็พยายามที่จะ าคนที่เข้ามาแบบร่วมทำตามความฝันนี้ด้วยกันเรื่อยๆอยู่เพื่อที่ผมจะได้แบบมีเวลาไปโฟกัสสื่งและมีทเท้าเต็งมากขึ้นด้วยครับักงาน้ยังอยากได้ยังอยากได้อกดีกครับยังอยากได้อกดีอกตอนนี้ก็คราวนายนะครับเปิดรับสมัครพนักงานถึง15าคธันวาคมนี้ส่งใบสมัครกันเข้ามาได้ครับตอนนี้เราก็กำลังคัดเลือกเรื่อยๆเดี๋ยวเราเรียกสัมภาษณ์กันโอเคขอบคุณครับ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 อไปครับบอนุญาตจ้าผมหนึ่อสบนะครับ